ทุกวันนี้นะโยม ระวังหนึ่งต้องระวังเรื่องราวที่จะเข้ามาในชีวิตของเราที่อาภาพใช้คำว่าต้องระวังที่จิตของเราจะเผลอไป อนุโมทนาบาป ต้องระวังจิตมากๆเลยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยโยม ทุกวันนี้นะ เวลาใครก็ตามจะมาเล่าอะไรให้อาภาพฟังเนี่ยอาภาพจะถามเป็นประโยคแรกเลยว่าพระอาจารย์มีเรื่องจะคุยให้ฟัง ทุกครั้งที่อาภาพจะฟังต่อเนี่ยอาภาพจะมีหนึ่งประโยค ที่พูดก่อนแล้วก่อนจะฟังต่อประโยคนั้นก็คือว่าเรื่องนั้นเกี่ยวกับ เราไหม ถ้าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเราเนี่ย ไม่ฟังเลยบอกว่าหยุดเลยมันคือมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปฟังเรื่องนั้น และสิ่งสำคัญที่สุดที่มนุษย์ทุกคนต้องรู้นะโยมนะ เรื่องนั้น เมื่อรู้ไปแล้วทุกข์รู้ไปแล้วทุกข์เนี่ยไม่รู้ดีกว่าดำเนินชีวิตของเราไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ทุกข์ดีกว่าอันที่หนึ่งก็คือถ้ามีคนมาบอกโยมว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเนี่ย การวางแผนจิตวิญญาณของเราโยมต้องถามไปเลยว่าเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับเราไหม ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับเราอะไม่ฟังดีกว่าเดี๋ยวเราจะเผลอจิตไปอนุโมทนาบาปกับเขา ดีไม่ดีคนเล่าเนี่ยเล่าจบไปแล้วนะแต่คนฟังเนี่ยนอนไม่หลับก็มีนะ ประการที่สองถ้าเราถามไปว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตัวเราไหม ถ้าเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับตัวเราโยมรับฟังสัก สองบรรทัด รับฟังสักสองบรรทัด และถ้าฟังไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าคลื่นพลังงานเหล่านี้ มันทำให้จิตของเรามันตกหล่นนะโยมนะโยมก็เพียงแค่บอกว่ารู้แค่นี้พอแล้ว เอาที่พอเหมาะ แล้วเราก็กลับมาอยู่กับขนาดปัจจุบันของเรา ทำไมอาภาพต้องบอกให้โยมทำอย่างนี้รู้ไหมคุณโยม ในท้ายที่สุดเนี่ย เรื่องราวที่เรานำมานินทานำมาพูดดีนำมาพูดไม่ดีโกรธกันอยู่เนี่ย ในท้ายที่สุดเรื่องราวเหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องเล่า จะกลายเป็นเรื่องเล่าขานตลกและเราก็ลืมสิ่งเหล่านั้นไป โดยที่เราเผลอใจไปผูกอคติ กับสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือไม่ก็ตาม โยมเห็นไหมเวลาเราคุยกันเนี่ยเรื่องที่เราเคยโกรธกันมาผ่านมา10 ปีนะวันนี้มาคุยเรื่องนั้นนะโยมรู้ไหมเราเสียเวลาไปผูกโกรธกับเรื่องราวเหล่านั้นมาหลายปีมากๆเลยนะจนวันนี้ผ่านไปโยมคนบางคนใช้เวลา10 ปีนะ กว่าจะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยที่เราฟังมาแล้วเนี่ยโยมมันฝังอยู่ในหัวใจของเราอะ ดังนั้นการวางแผนจิตวิญญาณในการเดินทางจิตวิญญาณของเราก็คือหนึ่ง ไม่ไปรับในสิ่งที่ทำให้จิตใจของตัวเองหม่นหมองนะ ประการที่สองเมื่อเราไม่พยายามที่จะ ไปรู้ไปฟัง ไปรับรู้อะไรก็ตามเรื่องที่สองทำเป็นบ่อยๆทำบ่อยๆจนเคยชินแล้ววันหนึ่งนะโยมนะโยมจะสามารถที่จะบริหารจัดการจิตของตัวเองได้ดีมากเลยอันนี้เริ่มต้นจากเรื่องนี้เลยนะปีนี้นะโยมกุ้งนะญาติโยมนะเริ่มต้นจากปีนี้ก่อน เรื่องอะไรก็ตามเข้ามาเราหยุดกับเรื่องราวเหล่านั้นประการที่สองโยมต้องเป็นคนที่หมั่นสั่งสมพลังจิต อย่างสม่ำเสมอ อันที่หนึ่งก็คือปฏิเสธรับเรื่องราวที่ไม่มีผลดีกับจิตของเรา ประการที่สองเราต้องเริ่มต้นสั่งสมพลังจิตในตัวของเรา ทำไมโยมต้องสั่งสมรู้ไหม เวลาเรานั่งโยมเนี่ยภาพเคยเปรียบเทียบให้โยมฟัง เวลาเรานั่งหลับตาแล้วนิ่งให้ได้มากพอมันเหมือนแก้วน้ำก็คือจิตของเราอะจิตของเราเปรียบเสมือนกับแก้วน้ำที่มันขุ่นมัวอยู่เนี่ยเวลาโยมนิ่งมากพอเจริญสติที่ดีมากพอแก้วน้ำมันจะตกตะกอนให้เรารู้ว่าอะไรคือน้ำบริสุทธิ์อะไรคือตะกอนของชีวิต วันนี้ที่ข้างในของโยมอ่ะ ข้างในของโยมเนี่ยหรือเรียกว่าวันนี้ที่จิตข้างในของโยมอ่ะยังเป็นคนที่จับต้นชนปลายไม่ถูก วันนี้ที่โยมยังกลายเป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าหลักของจิตของตัวเองคืออะไร วันนี้ที่โยมยังไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วความวุ่นวายในใจของโยมอ่ะมันจะดับลงยังไงอ่ะแล้วสิ่งที่โยมกำลังกังวลเนี่ย มันคือเรื่องราวอะไรเนี่ยก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่า แก้วน้ำ ในใจของโยมเนี่ยหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโยมยังนิ่งไม่พอที่จะทำให้พลังจิตมันเกิด เรื่องที่หนึ่งทำได้แล้ว เรื่องที่สอง สร้างพลังจิต อันที่สามที่โยมต้องทำต่อไปเพื่อเป็นการวางแผนจิตวิญญาณก็คือโยมต้องสร้างหลักของจิตของตัวเองให้มั่น ด้วยการนึกถึงเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาคือสร้างความเชื่อมั่นให้กับจิตวิญญาณของตัวเอง ด้วยการเอาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวหลักจิตของคุณโยม นึกถึงสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆนะโยมนะ เริ่มต้นจากการ ตื่นนอนนึกถึงท่านกินข้าวนึกถึงท่านก่อนนอนนึกถึงท่าน คุณโยมก่อนนอนนึกถึงท่าน เวลาเรารับรู้เรื่องราวเหล่านี้ค่อยๆค่อยๆคลืบคลานไปค่อยๆคลืบคลานไปค่อยๆคลืบคลานไปวันหนึ่งจิตของเราจะมีฐานจิตที่แน่นอยู่ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยที่เราไม่รู้ตัวเราจะเชื่ออย่างสนิทใจ